สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเพณีสงกรานต์
ประชาสัมพันธ์นะครับท่านเลขานุการบอกมาแล้วนะครับ ที่หนึ่งจะได้สองร้อยนะครับ
ประเพณีเดิมๆนะฮะคือการเตะไปไกลที่สุดว่าใคร
ที่สองจะได้อีกหนึ่งร้อยนะครับ
จะเตะไกลกว่าใคร
รางวัลชมเชยไปขอกับเมียเอานะครับผมถือว่าไม่มีความสามารถนะครับ
สูงวัยสูงวัยสวสวครับผม
พยายามคือเห็นเป็นหนาเมียเด้อพอเหลียวเด้อ
เดี๋ยวฟังโฆษกหน่อย
เตะให้แห้งที่สุดนะครับ เอาผู้ใดเอานักกีฬาลงไปเลยครับสี่คนครับสี่คนห้าคนก็ลงไปนะครับ ผู้สูงอายุเอาเอาพระเชิดมา มาเตะดู นี่มาโอ้ยดอก
เชิญตัวนักกีฬาเข้ามานะครับ
อาหาคนนะครับผม อาหาคนนะครับพระยายเชิดน้ำ
สวสวล้วนๆ
อาผู้ใดชิติก่อนพระเจ้าว่า เอา เอาเอาออกเลยครับเอาเก้าอี้ออกไปเลยนะครับหามาเตะไปอัดนะครับ
<laughs>
อย่าไปเตะอัดคนนะพอเด้อ เอา และเพชรฆาตหมายเลขหนึ่งที่จะเตะปิ๊บในวันนี้
ต้องตามดู
หมายเลขหนึ่งคุณพ่อเฉลียวอ้อนอุบล โดยแม่ขันทองส่งเข้าประกวด เราจะรับหนึ่งถึงสามเพื่อเตะนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบนะครับ ไอ้ฟังสัญญาณก่อนนะครับเตะก่อนเฝ้านะครับ หมายเลขหนึ่งผู้ที่จะทำเพชรฆาตหมายเลขหนึ่งคุณพ่อเฉลียวอ้อนอุบลส่งเข้าประกวดโดยคุณแม่ขันทองอ้อนอุบล เตรียมตัวนะครับเราจะรับหนึ่งถึงสามครับหนึ่ง สองสามโอ้ อ้าวเอาฉีดมาด้วยครับฉีดมาด้วยกรรมการมาฉีดด้วยนะครับ ฉีดท้ายมาด้วยเอาเก้าอี้ไปตั้งไว้เลยนะครับโอ้ยจะไปอัดอัด
เกียรติกรรมการฉีดเรียบร้อยครับผม
อ๋อนะครับนี่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองคุณพ่อเชิดบุญนอกแม่สิมาส่งเข้าประกวด
หมายเลขสอง
เอาแป้งไปห้อยไว้ก่อนนะครับเนาะ อย่าเบิ่งด่ากรรมการข่อยเด้อครับมันนั่งเล่นไพ่หลาย อ่ะคือที่เคียพอจะของคักอยู่ว่าไข่ว่า เดี๋ยวนะครับ เราจะรับหนึ่งถึงสามเดี๋ยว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  โอ้ปัจจัยห้อน ฟังสัญญาณด้วยนะครับเราจะรับหนึ่งถึงสามแล้วค่อยเตะนะครับ
เอายังเอายัง
หนึ่ง
สอง
สอ ง สาม เอาเอาว้าวพอกันพี่น้อง พอกันโอ้ มันจะไหน มาที่นี่พี่น้อง
เท้าหางเนี่ย
เอาเอาที่ได้ตัดสินชิงชนะเลิศกันมามาที่นี่
เออมา
จะไม่ได้ตาเพิ่มกันเอา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผู้ชิงอีกยุคไพว่า
ลำดับสามต่อไปครับพี่น้อง
อ่าต่อไปนะครับคุณพ่อสมภารผู้งามด
คุณีพ่อสมภาร
นะครับผม อ่าคุณแม่ทองยุ่นส่งเข้าประกวดนะครับไอ้หนุ่มแข้งทองตอนสมัยเป็นวัยรุ่นนะครับ
ไอ้หนุ่มแข้งทอง
เราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ นับหนึ
หน่ึ่ง
ง
สอง
สอง สาม
สาม
เอาแป้ง เอ้ยถ้าเตะมาเป็นปีจะเพิ่มผิวอ่อนพอเตะแล้วเพิ่มแมวเดานี่แงะมันนะ
ลำดับที่สี่ครับพี่น้องสามผ่านไปแล้วมาดูต่อ
อ่ะนะครับ เอาต่อไปคุณพ่อสมเกิดศักดิ์นะครับอันนี้ อันนี้คุณแม่ทองหล่อดีสีส่งเข้าประกวดนะครับ
ตัวเก่งตัวเก่งตัวเก่ง
สัญญาณนะครับเราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
สาม เออ
โอ้ บาททีเดียวพี่น้องเอ้ยบาททีเดียว
เอาอีก
มันจะไหนก็จริงลองอ่อมลองอ่อม
อ้าว ลำดับสี่ผ่านไปครับพี่น้องเดี๋ยวมาดูลำดับที่ห้าครับผม
มีแล้วครับผมว่าจะได้มีการชิงกันอยู่
ลำดับที่ห้าที่ห้ามา
ต่อไปนะครับคุณพ่อ มีชัยสมแองนะครับส่งเข้าประกวดโดยคุณแม่อ่ะ
มีชัยมีชัย สวสมชายยกมือเหรอยกเพื่ออะไร
ออกออกลูกออก อ่าคุณแม่สำรวยสมแองส่งเข้าประกวดพร้อมบุตรธิดาทั้งหลายแหล่นะครับ
ยกเพื่ออะไร เออมา
อ่าระวังนะครับเราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ นับหนึ
หน่ึ่ง
ง สอง
สอง
สามเอา
สามเตะ
เพีย เอาเสมอกัน เอา เอาละครับอ่าตอนนี้นะครับ ผมว่าที่หนึ่งกับที่สองต้องชิงกันใหม่นะครับมันดูแล้วมันเสมอกันมากเลยนะครับ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
อ่ะพอส้มกับ
หนึ่งสอง
พอเชิดนะครับ
ลำดับต่อไปลำดับต่อไป
อ่ะ เตะเลยครับเตะเลยขันว่าจะขอเป็นนักเลงเตะมันเลย
ไหนล่ะ มามาเออเตะเลยเตะปิ๊บอ่ะเออหูจักบอกเตะปิ๊บ
ต่อไปนะครับพ่อบุญหาสาเดชนะครับผม
เอายังครับเอายังพร้อมยัง
ว่าเป็นนักมวยเก่าวันอ๋อนี่บอกเขาว่าฉลามขาวลูกดอบอนะ
ใจเย็นครับพี่น้องโอ้ยใส่รองเท้าด้วย
อ่านะครับตอนนี้ก็
เอา
มองเห็นโอกาสที่จะได้เหรียญแล้วนะครับอ่าเราจะรับหนึ่งถึงสามนะครับพ่อบุญหาสาเดชนะครับ
เอา ขนาดเท้าซ้ายเท้าซ้าย
ระวังนับ
เอา
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม เออเออ
โอ้ ยมาเตะแม่นเตะอีพอมาเตะแม่น โอ้ยจะยังไม่ไปตีกอล์ฟพุ่นแบบที่นี่ โอ้ น มาที่นี่ ไม่ไม่ครับแพ้ไปเลยครับมันตกมันก็ถือว่าเราทำเองนะครับไม่มีคนจับไปใส่นะครับบาทนี้ที่ให้คู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ไปยังไปยัง มองมองแล้วนะครับลำดับหนึ่งและสองนะยังเท่ากันนะครับพี่น้องนั่นเลย
ระหว่างคุณพ่อเฉลียวกับคุณพ่อเชิดนะครับที่เตะพ่อกันนะครับมาวัดกำลังกันอีกเทียหนึ่งนะครับ
นั่น มาหนึ่งสองหนึ่งสอง
เอาเพื่อเป็นการเสียเปรียบกันให้พวกเจ้าตีโป้งกันก่อนนะผู้ใดที่ได้เตะก่อนนะครับผู้ชนะที่ได้เตะก่อนนะครับตีโป้งกันก่อนนะครับนะ
เออเอา โอ้ส้มโอ้ส้มมันก่อนได้พี่น้องไอ้
เอา เอาเป็นแล้วรู้เลียงบ่เนาะบัดนี้คนหูพิการเนี่ยเนาะ
โอ้ส้มกันนั่น เออ
แต่พ่อเราได้เงินพิการหูแล้ว
เออโอ้ส้มกันน่ะ
โอ้
โอ้ส้มกันโอ้ส้มกัน
เอามีส่วนร่วมด้วยนะครับจะกลับกับปั้นที่ตีกันแล้วไหมล่ะ
โอ้ส้มกันไม่มีคนบังพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดได้เตะก่อนล่ะตะหน่อย
เออ
อาพญาเชิดชนะเตะอีกครับเจ้าพระท่านชนะนี่นี่
พญาเชิดพญาเชิดพญาเชิด
เราจะนับหนึ่งถึงสามนะครับเพื่อหาผู้ชนะในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
อ้าวเอายางหนึ่งสองสามยาง
อานับ หนึ
หน่ึ่ง
ง สอง
สอง
สาม
สาม ปึ้ง
เย้เปีย
เออ
น้อยหนึ่งแบบเอา เอาตอนนี้นะครับปล่อยออกจากเท้าไปแล้วครับลูกยังไม่ไปถึงครึ่งนะครับ
เตะรอบสองน้อยกว่าเก่าครับพี่น้อง
อ่ะบัดนี้พอไงเหลียวมาบาทที่นี่
มาดูมาดูมาดู
โอ
มามาบ้านนี่
้ยบาทที่นี่ขวัญใจแฟน
เออมา เอายางเอายางกรรมการรอกรรมการนับพี่น้อง
ๆพ่อเฉลียวอ้อนอุบลนะครับ
ขอกรรมการหน่อยเวลากรรมการนับยังนับ
ที่หนึ่งจะได้สองร้อยนะครับที่สองจะได้หนึ่งร้อยนะครับจากท่านเลขาและท่านผู้ใหญ่นะครับ
นับเลยนับเลย
เอารับ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สามเปียงชนะคะแนนเปีย
สามเตะเอ อ ประกาศผลเป็นทางการครับพี่น้อง
งโอ้โห นะครับ สำหรับผู้ชนะนะครับรับรางวัลจากท่านเลขานุการของเราครับสองร้อยบาท
เออ
และผู้รองนะครับ เอามา อ่ะ
เรียบร้อยครับพี่น้องลำดับหนึ่งนั่นคือ
เอาผมแม่นชนะกันแล้วนะครับ
ชุดสีชมพูพ่อใหญ่
ฮะ
เสื้อสีชมพูกางเกง
โอ้ท้ายลูก อ่ะท่านเลขาไปมอบรางวัลด้วยนะครับ
สีชมพูครับพี่น้องเอาเอาเอา
อ้าวผู้ซอยอภัตตีไปใส่ว่าเป็นตัวแทนคอยมอบให้นะคอยอย่างเงินเมียคอยที่ละให้
เออมา ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้องเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย